ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมีเหตุการณ์สามีหึงโหดไปใช้มีดฟันศีรษะภรรยา
ครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วพ่อตาเขาก็จะมาช่วยลูกเขา
ครับ
นี่ก็ยิงพ่อตาเสียชีวิตมีญาติจะมาช่วยอีกยิงญาติ
อ้าว
ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปอีกคนนะคุณผู้ชมดูตำรวจสภ.โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะไปตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิตก็คืออยู่ที่กลางไร่มันสำปะหลังพื้นที่ตำบลคำนาดีที่เกิดเหตุเนี่ยพบนายบุญมีถูกยิงที่ศีรษะเสียชีวิต
ครับ
ใกล้ๆกันพบนางสาวรันจวนลูกสาวถูกฟันไปที่ศีรษะเป็นแผลฉกรรจ์แล้วก็มีชายคนหนึ่งเป็นญาติกันคุณผู้ชมถูกยิงที่ศีรษะ
ครับ
บาดเจ็บสาหัสอีกญาติญาติก็นำตัวส่งโรงพยาบาลโพนทองไปถามเหตุการณ์มันเป็นยังไงคุณป้าขามันมีเรื่องมีราวยังไงทำไมถึงมีทั้งคนเจ็บคนตายมากขนาดนี้ เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีการว่าจ้างนางสาวรันจวนและสามีมาเก็บมันสำปะหลังในไร่คู่นี้มีปากมีเสียงกันเป็นประจำทุกวันก็ทะเลาะกันเสียงดังเหมือนทุกครั้งเพราะสามีชอบดื่มเหล้า
ครับ อืม
ทำร้ายร่างกายติดยาเสพติด
โอ้ครบเลย
มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ว่าวันนี้รุนแรงกว่าทุกวัน
ครับ
เพราะว่าเอามีดเนี่ยนะคะมาฟันภรรยาเนาะนางสาวรันจวนแล้วก็เอาปืนมายิงพ่อตาจนเสียชีวิตแล้วก็ยิงญาตินี่แหละค่ะถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ครับ
คุณยายสำเนียงอายุ70ปีป้าเล่าแบบนี้ ตอนที่อยู่ในบ้านผู้ก่อเหตุขับรถมา
ครับ
แล้วมาพูดลักษณะสารภาพก้มกราบเท้าแล้วบอกว่าเขาเนี่ยทำร้ายภรรยาและฆ่าพ่อตาเสียชีวิตแล้ว
อืม
ฟังเสียงหน่อยค่ะ
ลุกขึ้นมานั่งมันก็กราบ แม่ใหญ่ผมฆ่าพ่อใหญ่มวนกับอีแกกตายแล้วเด้อ ผมสิไปตายแล้วผมสิไปลาแม่ผมก่อน โอ้ยหล่า อย่าเว้าจังสั้นล่ะ ใจเย็นๆเด้อล่ะใจเย็นๆอย่าเป็นจังสั้นล่ะบ่ผมบ่อยู่ผมสิไปตายฉันก็ขี่รถปืดออกไปก่อน
เนี่ยแหละค่ะซึ่งล่าสุดนายปุ้ยอายุ 45 ปีสามีโหดคนนี้ก็ไปมอบตัวกับทางตำรวจนะคะบอกว่าทำลงไปเพราะหึงหวงเห็นว่าภรรยาเนี่ยมีผู้ชายมาติดพันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
ครับ ครับ
บอกแบบนี้นะคะก็เลยบันดาลโทสะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงแล้วทีนี้ระหว่างที่มีปากมีเสียงกันพ่อตาก็มาห้ามปรามเขาก็ยิงเข้าไปนัดหนึ่งพ่อตาเสียชีวิตมีญาติมาห้ามปรามอีกก็ยิงเข้าไปอีกหนึ่งนัดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หลบหนีสุดท้ายมามอบตัวนะคะ
อืม และสุดท้ายปัญหาทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่สุรายาเสพติดเช่นกันเพราะฉะนั้นลดละเลิกหยุดได้หยุดเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะมาทำลายชีวิตคุณภาพชีวิตและทุกคนในครอบครัวด้วยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ